ชิ้น หืม ว่าไงลูก ว่าไงครับ หืม เอาอะไรครับไหนเอาอะไรลูก มา มาหาแม่มาลูกมาเมียวเมียว มาหนูมา เร็ว ครับ มามานั่งลงลูกนั่งลงนั่งลง นั่งลงชิ้นนั่งลง เก่งมากครับ หืมอยู่นี่เหรอลูก ข้างนอกร้อนตรงนี้เย็นลูก หืม เนี่ยพื้นเย็นเจี๊ยบเลย ชิ้นนอนสบายเลยลูก ดูสิ อืม แม่ไปขายกาแฟมาครับ หืมชิ้นหาแม่ไม่เจอเหรอครับ ใช่ไหมลูก ใช่ไหมร้องหาใหญ่เลย ชิ้น อ้าวจะออกข้างนอกแล้วเหรอ หืม ไม่นอนข้างในเหรอลูก ข้างนอกร้อนนะ อ๋ออ่ะไป ไปก็ไปลูกไป หิวน้ำหิวข้าวหรือเปล่าอ้าวไปครับไปครับ อ่าไปลูก กินน้ำไหม กินน้ำไหมลูก โอ้ชิ้นหิวข้าวนี่เองร้องใหญ่เลย อืม เดี๋ยวเสียงดังด้วยนะ ชิ้นกินอาหารเม็ดของ Royal Canin เหมาะสำหรับแมวที่ ต้องการดูแลรักษาเรื่องโรคไต กินน้ำหน่อยไหมลูก ไปแล้วเลย ไปละไปหลังบ้านละ